ริตัญจะอาจนาติทสุตตะกัตตาการ เสสาปา อิตานินานานา วริสังยุทธาปาตา กา จะตังวาจะปิตาปิขันธาตาปาหิระสตุปัตตวะอเสสานิยัง สุตนันตชินเตสสาวันโตมิสเก สัมโพธปัญจเรตินปัญจนมัตสัมหิวิหารันตังมณีสเรตถามปาเรนตุมัน เอเตมหาปุริสาสภาอิเจวมัตตัวสุกโตสุระโสตินานุภะเวนะติตุปัตตโวธัมมา เวนะติตานิสังโฆสังฆานุภา นติตันตรายโยสัทธัมมานุภะปปาวิโตจารามิจินปัสสะเรติภวตุสัพพมังคลังนาขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะตตาโสภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังนาขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมา เวนะตตาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังนาขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเวนะตตาโสติภวันตุเต
นี่วันที่สิบนี้เริ่มแล้ว
เอาไว้ให้เขากินหมดเลย
เงินไหลก็บ่ได้เนาะว่าลูกจะได้เงินไหลไปซื้อแหนมมาหุงเขามาใส่เขา ตีเมื่อวานเขาได้ข้าวเหนียวเองจ้ะ
เยอะเธอก็บ่ได้ว่าเธอดอกขอแต่ว่าได้ คนสองคน เรื่องที่วางเขาได้อันนี้นโยบายว่าจังซี่เลย
ครับเด้อ ลำเลียงแล้วก็พระคุณเจ้าก็มาได้เด้อนะครับเด้อ
ขอแต่ว่า เนาะ แต่ว่าคือ
อ่าทางเชิญเชิญนะครับเด้อนะครับ
สังเวชยังก็แม่ดี แล้วแต่ละว่า เอามาเจอตู้เจอกันจะน้อยกันแล้วแต่ เอาไปเนี่ยตู้ไป ที่ได้ตั้งมานั่นแหละเอาลงไปเอาบ้างเลย มาล่างคนดีกว่า มาบอกคุณ
อ้าวชื่อเอาเด้อชื่อเขาไปชื่อเขามันเด้อชื่อเอาเด้อ
เขามาเปลี่ยนยางในนาง ถือย่างที่รถห้า
เขาไปรับจ้างพวกมึง
วัดแล้วก็ ลำเลียงพระเขาเข้ามาเด้อแล้วกล่าวคำถวายทาน กล่าว ถวายทานเสร็จแล้ว เพิ่นฉันภัตตาหารเสร็จแล้วเฮาก็สิเข้าสรงน้ำแล้วก็ได้ เพื่อบุญกฐิน ลงใส่ ผ้าถวาย
แต่คุณรับไปบุญจากวัดผู้มาบ้านเพื่อไปถึงบ้าน จะเอาปุ๋ยมาบ้านอีก ก็สิขายพันมันผลว่าไปเบิ่ง
ที่บ้านนะ
งามโอ้ยกันไหนงามกับมันก็คืองามแล้ว
เพื่อนพี่เด้อเพื่อนไปอ่ะ เอาเพื่อนพี่เด้อ โอ้ค่ะเป็นเงินงาน
อืมลำเลียงมา ตั้งปัจจัยไทยธรรมหยังก็วางไว้หลังบาตรหลังบาตรแล้วกล่าวคำถวายไปพร้อมกัน
เมืองจะของคน
อันนั้นหน้าจ่ายเรื่องของหน้า นี่หน้าเอาเลย
อ่าเฮาลำเลียงเข้ามาให้มันครบให้มันเด้อครับเด้อ เจ็ดคนเฮากล่าวคำถวายขันกะยองขอพระพุทธกันก็จับพระเข้าจับบาตรเป็นลำดับต่อไปเด้อ
น้ำแข็งคือเลิกแต่พอ
อ่าดับแล้วก็กล่าวคำถวายขันกะยอง นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พระพุทธเจ้า ขอให้มีเดช มีอำนาจ มีวาสนา ธรรมบูชา